สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มารู้จักบอนสีต้นนี้นะคะ บอนสีต้นนี้นะคะมีชื่อว่าบอนสีวังทองนะคะ ซึ่งเป็นบอนที่สวยงามนะคะ อ่าแล้วก็มีความ อ่าเป็นเอกลักษณ์นะคะ อ่าแล้วก็เป็นบอนที่ค่อนข้างจะหายากนะคะ ราคาก็ค่อนข้างสูงนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามา รู้จักลักษณะใบและลำต้นของบอนสีวังทองกันเลยนะคะ นี่นะคะเขาจะมีลักษณะโดดเด่นนะคะ ที่เส้นกระดูกของใบนะคะ อันนี้เป็นใบใหม่เลยนะคะเพื่อนๆนะคะ เส้นกระดูกของเขาจะออกเป็นสีดำเลยนะคะ เห็นไหมคะ เส้นกระดูกออกเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีร่างแหนะคะ ออกเป็นสีแดงนะคะเพื่อนๆนะคะ ดูใบนี้ยิ่งดู ดุดันมากเลยนะคะสำหรับใบนี้นะคะ เส้นกระดูกเป็นสีดำเป็นร่องลงไปเลยนะคะ เส้นกระดูกของเขานะคะ นะคะ แล้วก็จะมีนะคะ รูปใบนะคะสะโพกที่กว้างนะคะ นะคะ เป็นใบที่มีสะโพกกว้างนะคะ ปลายใบแหลมนะคะเพื่อนๆนะคะ เส้นกระดูกของใบนี้นะคะ จะ ยาวถึงปลายใบเลยนะคะ นะคะ แล้วก็บริเวณขอบใบนะคะ จะมี ขีดนะคะ เป็นขอบอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ขอบอย่างนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะสำหรับบอนสีวังทองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีหูนะคะ หูของใบของเขานะคะ หูของใบจะ มีลักษณะที่แนบชิดติดกันเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เกยกันเลยค่ะ นะคะ แล้วก็รอยหยักหรือว่ารอยฉีกของหูนะคะ จะหยักถึงสะดือเลยนะคะ เห็นไหมคะ สะดือของเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ สะดือก็เป็นสีดำค่ะนะคะ บริเวณตรงรอยหยัก ระหว่างหูนะคะ จะออกเป็นสีขาวๆนะคะ ตรงนี้นะคะ นะคะ ลักษณะหลังใบนะคะของบอนสีวังทองนะคะ ก็จะออกเป็นสี นะคะ เขียวนะคะ หลังใบจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมองเห็นเส้นกระดูกที่เป็นสีดำนะคะ นะคะ ทะลุมาจากหน้าใบนะคะ แล้วก็สีของลำต้นนะคะ สีของลำต้นหรือว่าก้านใบนั้นนะคะ จะออกเป็นสีดำค่ะเพื่อนๆนะคะ สีดำเลยนะคะ สีดำเหมือนเส้นกระดูกของเขาเลยค่ะนะคะ แล้วก็บอนสีวังทองนี้นะคะ ฟอร์มกอของเขานะคะ จะ อ่าเป็นระดับค่ะเพื่อนๆนะคะ จะเป็นระดับชั้นเลยค่ะ ก็คือนะคะ จากใบที่สูงนะคะ แล้วก็จะรองลงมานะคะ รองลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ นะคะ ฟอร์มกอของเขาก็จะรองลงมาเหมือนขั้นบันไดเลยนะคะ เหมือนระดับหนึ่งระดับสองระดับสามอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆนะคะ ถ้าเขามีฟอร์มกอหรือจำนวนใบที่เยอะนะคะ จะแลดูสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ อ่าสำหรับใบนี้นะคะ เป็นใบเก่านะคะ ก็จะดูออกเป็นสีดำนะคะ ออกน้ำตาลนะคะ ดุนะคะ ดุเชียวเลยนะคะสำหรับใบเก่าๆของเขานะคะ ถ้าอันไหนเป็นใบใหม่นะคะ ก็จะออกสีแดงสดหน่อยนะคะ แต่ว่าเส้นกระดูกของเขานี่เด่นชัดมากเลยค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ แต่ละใบสวยงามมากเลยนะคะ นะคะ อ่าสำหรับบอนสีวังทองนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นบอนเทพตัวหนึ่งนะคะ อ่า ประมาณ อ่าหลายเดือนที่แล้วนะคะ ตอนที่วงการบอนสีเข้าใหม่ๆนะคะ บอนสีวังทองนี้ราคาสูงมากเลยนะคะ อ่าไม่สามารถอ่าอย่างเราๆนะคะ เกินกำลังที่จะจับต้องได้แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ ตอนอ่าสิบเดือนกว่าๆที่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็อ่า อ่าเริ่มมีราคาที่ลดลงนะคะ สามารถจับต้องได้แล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆนะคะ ผู้ที่รักบอนสีนะคะ เขาก็ได้อ่าทำจำนวนนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์นะคะ เพื่อให้อ่า เพื่อนๆที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ สามารถจับต้องได้นะคะสำหรับบอนสีวังทองนะคะ อ่าสำหรับ อ่าคลิปนี้ค่ะ ก็พาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีวังทองนะคะ นะคะ สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะให้ ความรู้นะคะ และก็ข้อสังเกตนะคะ เกี่ยวกับบอนสีวังทองนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ลักษณะเด่นยังไงบ้างนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็แนะนำเพื่อนๆนะคะ ผู้ที่รัก บอนสีนะคะ แนะนำให้หาเก็บหาสะสมกันนะคะ เพื่อนๆนะคะ เป็นบอนสีที่น่าเก็บตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นบอนไทยของเรานะคะ เพื่อนๆนะคะ เป็นบอนไทยแท้เลยนะคะ ไทยโบราณของเรานะคะ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆค่ะ มารับชมความสวยงามของบอนสีวังทองนะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ติดตามรับชมนะคะ ช่องป้าแต้ story นะคะ ว่าป้าแต้จะ นำเพื่อนๆมารู้จักบอนสีตัวไหนนั้นนะคะ ต้องรอติดตามรับชมกันนะคะ ก่อนจากลากันไปนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามช่องป้าแต้ story ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะคะ ได้ทำคลิปเกี่ยวกับบอนสีนะคะ มาให้เพื่อนๆนะคะ ได้รับชมกันอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ